กงเขาบอกไปกับคุณแอมพิธานอันนี้ยังไงครับ
คุณแอมไปทำงานค่ะไปประชุมแล้วอ้ำก็ไปกับเพื่อนๆอยู่แล้วค่ะเจอ
ไปเดินเที่ยวอะไร
ไม่ได้ปิดบังอะไรก็คือเป็นเพื่อนกันนะคะก็เป็นปกติ
เหมือนคนจับตามองเยอะครับกับคุณแอมพิธานเหมือนว่ามาวินที่สุดแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วก็จับตามองเรื่องคุณแอม ครับ
เป็นเพื่อนกันค่ะก็เป็นมาสักพักแล้วค่ะเป็นเพื่อน
ครับคนนี้ใช่หวานใจคนใหม่หรือยังครับพี่อ้ำ
หวานใจคนใหม่ก็ยังไม่บอกกันนะคะว่าเป็นใคร
แต่
แต่คุณ
แต่มีแล้วค่ะแต่มีแล้วแต่มีคนคุยแล้วค่ะ
ว่าที่
ใช่คุณแอมไหม
แต่ไม่ใช่คนนี้ใช่
ไม่อยากพูดถึงเรื่องผู้ชายคนอื่นแล้วคืออยากจะย้ำอีกทีว่าการที่เราได้ลงรูปแขนขานาฬิกาผู้ชายเหมือนที่เราเคยพูดไปนะคะเพราะเป็นการยืนยันกับเราสองคนเท่านั้นเองว่าคือคนนี้คือคนนอกอาจจะไม่รู้ว่าเอ๊ะจะลงทำไมเมื่อลงก็ไม่เห็นแต่เราต้องการรู้ว่าสองคนว่าอ๋อคือคนนี้แต่เราก็ไม่อยากเปิดเผยตัวค่ะเอาเป็นว่ามีแล้วเราก็ไม่อยากมีข่าวกับผู้ชายคนอื่นนะคะ เรามีสิทธิ์มีเพื่อนได้เรามีสิทธิ์มีเพื่อนได้ค่ะคุยเป็นเพื่อนได้เดี๋ยวก็ได้รู้ค่ะว่าคนไหนค่ะ ก็จะไม่อยากพูดไปมันก็ไม่ดีอ่ะรอสักพักหนึ่งแล้วกันค่ะค่อยๆดูกันไปดีกว่า
เขาน่ารักยังไงบ้างคะพี่อ้ำ
ก็ดีค่ะเข้ากันได้ดีค่ะก็อยู่กันเงียบๆดีกว่าเพราะว่าเวลาที่อยู่กันแบบ คนเห็นทั่วๆไปแล้วจะมีปัญหาก็อ้ำขออยู่แบบเงียบๆก็มีความสุขดีช่วงนี้ค่ะ
จะได้ไปไหนมา
แล้วก็ไม่ต้องขุดคุยว่าเป็นใครหรอกเนาะเพราะว่า
ได้ไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อยไหมครับพี่กับหวานใจ
ก็ไปปกติค่ะอ้ำก็ไปกับเพื่อนปกติคืออ้ำไม่ได้ปิดบังคือผู้หญิงไม่จำเป็นต้องว่าไปกับผู้ชายไม่ได้ก็ไปปกติค่ะเป็นเพื่อนผู้ชายเยอะก็ไปปกติค่ะแต่ก็แค่รู้ว่าสองคนว่าอ๋อเราคุยกันอยู่นะแค่นั้นเองค่ะ
แล้วมีข่าวกับคุณแอมอย่างนี้แล้วหวานใจโอเคไหมคะ
แต่มีคนเห็นไปกับคุณแอมบ่อยอะครับ
ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ
ก่อน
ไม่กลัวคนสับสนไหมครับว่าเดี๋ยวจะจับไฮโซคนนี้มาเป็นข่าวให้อีก
ช่วยนะ ไม่มีค่ะไม่มีคือแบบ <laughs> โอ๊ยเบื่อนะเบื่อนะ ไม่มีค่ะก็คือถ้ามีก็ถ้ามีจริงๆเลยจะบอกตอนนี้มีคุยแล้วค่ะ
ครับ
หลังจากไม่ได้คุยกับใครมานานก็มีความสุขดีตอนนี้
ครับ
อ้ำว่าคนบางคนไม่เข้าใจว่าเอ๊ะจะลงรูปทำไมจะมากักๆทำไมเปิดก็เปิดไปเลยดิอะไรเงี้ยคือลงรูปไม่ได้อยากให้พวกเขารู้หรอกว่ายังไงอยากให้ คนที่เราคุยด้วยเขารู้เฉยๆว่าเรามีเขาแค่คนเดียวนะเพราะเราที่ผ่านมาเรามีข่าวผู้ชายเยอะค่ะกลัวว่าเขาไม่เข้าใจเพราะฉะนั้นก็ให้เขารู้เลยว่านี่คือเขานะแค่นั้นเอง
เพื่อนๆไฟเขียวไหมครับพี่อ้ำครับ
ดีค่ะเพื่อนอ้ำรักใครเพื่อนก็รักด้วยค่ะ
พี่อ้ำยืนยันได้ไหมคะว่าคนนั้นหวานใจไม่ใช่แอมอะครับ
แอ
ไม่อยากพูดถึงเรื่องผู้ชายคนอื่นเลยค่ะ
มกับหวานใจ อ้าว คือ
ใช่คนเดียวกันไหมครับพี่
แอมคือผู้ชายคนอื่นใช่ไหมคะจากหวานใจ
อ้ำเป็นเพื่อนค่ะ
แต่หวานใจก็คือ
อ้ำไม่สามารถพูดถึงอนาคตได้นะคะแต่เขาเป็นเพื่อนค่ะ
เออ
ชัดนะ
เออ
ชัดนะ
โอเคครับ อ่ะพี่อ้ำโทษทีพอดีคุณแอมเขามีรูปกับตาลกัญญาออกมาอันนี้ได้ถามเขาไหมครับว่าอะไรยังไง
โอเคค่ะ อ๋อกับตาลก็จริงๆไม่อยากเอาน้องเข้ามาเป็นประเด็นนะเพราะสงสารเขาเขาก็เคยรู้จักกันมาเมื่อ 3-4 ปีที่แล้วซึ่งนานมากแล้วนะคะก็ไม่อยากเอาเขาเข้ามาพาดพิงด้วยอ่ะเกรงใจเขาด้วยแล้วนักข่าวก็ไปสัมภาษณ์น้องเขาเดี๋ยวเป็นปัญหาอีกเขา ไม่ได้คุยกันมาหลายปีมากแล้วค่ะ 3-4 ปีแล้ว
ได้คุยกับน้องเขาไหมครับว่ามันเป็นอะไรยัง
ไม่ได้คุยค่ะไม่ได้คุย
เราได้คุยกับแอมไหมคะ
ก็คุยค่ะก็คุยปกติค่ะ
ชี้แจงอะไรยังไงไหมครับเกี่ยวกับรูปนี้
ขอบคุณนะ
<laughs> แล้วเขาชี้แจงอะไรยังไงเกี่ยวกับรูปนี้ไหมครับที่ไปเที่ยวกันมา
ขอบคุณนะ ไม่ค่ะไม่ได้ถามอะไรบอกว่ามีข่าวนะอะไรเงี้ยเพราะเวลามีข่าวเขาก็เกรงใจเขาว่าเอาชื่อเขามาเกี่ยวข้องด้วยอะไรเงี้ย
แต่พักหลังนี้คนเห็นว่าไปไหนมาไหนกับพี่แอมบ่อยอะครับ
เหรอคะเป็นคนนี้หรือเปล่า โอเคเนาะ
เป็นคนนี้เหรอครับ
โอเคนะคะ
ตกลงเป็นคนนี้ใช่ไหมครับพี่
บอกว่าเป็นคนนี้หรือเปล่า
เออใช่เปล่าพี่
เห็นคนไหน มีเพื่อนจริงๆไปกับเพื่อนผู้ชายเยอะค่ะไม่ได้อยากต้องการให้สับสนแต่ไม่ต้องการที่จะเปิดเผยอะไรตอนนี้จริงๆเพราะฉะนั้นไม่ต้องมาอยากรู้เรื่องของอั้ม อั้มอยากบอกอะไรอั้มบอกเองไม่ได้ว่านะคะขอโทษไม่ได้ว่าจริงๆอยากบอกอะไรเดี๋ยวบอกเองค่ะ